สวัสดีครับ พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะนะครับ นักเตะที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ก็คือชิลูนะครับ มาในนามการ์ดของนานาชาตินะครับ ตำแหน่งกองหน้านะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 102 นะครับ ค่าพลังนะครับก็คือ การเร่งความเร็วอยู่ที่ 109 การทำประตูอยู่ที่ 125 นะครับ การยิงลูกไกลอยู่ที่ 102 ลูกโทษอยู่ที่ 111 นะครับ การส่งลูกไกลอยู่ที่ 120 การมองอยู่ที่ 118 นะครับ เส้นโค้งอยู่ที่ 116 แล้วก็การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 110 นะครับ ความว่องไวอยู่ที่ 105 สมดุลอยู่ที่ 104 นะครับ ความเร็วในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 111 พลังในการยิงอยู่ที่ 127 นะครับ แล้วก็การควบคุมตำแหน่งนะครับ อยู่ที่ 129 นะครับ ลูกวอลเล่อยู่ที่ 123 นะครับ การส่งลูกไกลอยู่ที่ 95 นะครับ แล้วก็การเปิดบอลอยู่ที่ 106 นะครับ ฟรีคิก 92 นะครับ แล้วก็ควบคุมบอลอยู่ที่ 126 นะครับ ปฏิกิริยานะครับอยู่ที่ 117 นะครับ แล้วก็การประกบอยู่ที่ 55 นะครับ คุณสมบัตินะครับ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ 192 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 93 นะครับ กิโลกรัม ความขยันในเกมรุกนะครับจะอยู่ในระดับกลาง แล้วก็ความขยันอยู่ในเกมรับอยู่ในระดับกลางนะครับกำหนดท่าสกิลนะครับก็คือรูเล็ตนะครับ แล้วก็การฉลองนะครับก็คือท่าแมงป่องนะครับ กระโดดแตะเท้าข้างหลังนะครับ แล้วก็คุณสมบัติก็คือเหนือชั้นนะครับ คุณสมบัติอีกอย่างคือลูกโหม่งทรงพลังนะครับ สกิลที่เราจะ boost นะครับจะเป็นสกิลการยิงลูกนะครับแล้วก็โบนัสตำแหน่งที่จะได้นะครับ ST นะครับจะผม boost อยู่ที่ 15 ST ก็จะได้เต็มนะครับอยู่ที่ 15 แล้วก็ LF แล้วก็ CF แล้วก็ RF เนี่ยจะลดลงมา 2 นะครับ แล้วก็ LW RW แล้วก็ CAM นะครับจะลดลงมา 11 นะครับ ส่วนสกิลที่จะ boost ข้างในนะครับ ก็จะมีพลังการยิง การควบคุมลูกบอล การทำประตู การเร่งความเร็ว การวิ่ง แล้วก็ความแข็งแกร่งครับ ประวัตินักเตะนะครับ ก็คือเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ มาในนามการ์ดนานาชาตินะครับ ก็เป็นการ์ดนักเตะ World Cup นะครับ สามารถนำไป full เป็นสโมสรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสโมสรอาร์เซนอล เชลซี แล้วก็เอซีมิลานนะครับ ตามลำดับที่แกย้ายทีมไปเลย ปัจจุบันเป็นนักเตะของเอซีมิลานนะครับ ชิลูนี่ครับประสบความสำเร็จกับทุกสโมสรนะครับ แล้วก็ได้แชมป์ฟุตบอลโลกด้วยนะครับ ชิลูนะครับมาในการนานาชาตินะครับ เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ 5 นะครับ แล้วก็เท้าขวา 4 นะครับ ค่าพลังงานอยู่ที่ 7 ขีดนะครับ ตอนนี้ราคานะครับอยู่ที่ 5.7M นะครับ แต่ก่อนนะครับมีคนเทขายเยอะมากนะครับ ตอนนี้กำลังจะขาดตลาดนะครับ ราคาอาจจะขึ้นในอนาคตนะครับ สรุปนะครับก็คือจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ หรือใครที่มีคิดต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ ลูกยิงไกลนะครับผมให้ 9 นะครับ ลูกปั่นโค้งผมให้ 7 นะครับ แล้วก็ลูกโหม่งนะครับผมให้ 9.5 นะครับ หาช่องผมให้ 8 แล้วก็ลูกพิสดารผมให้ 9 นะครับ ลูกยิงไกลอ่ะก็คือถ้ามันมีช่องก็คือมันยิงคมอยู่แล้วนะครับ แต่ก็คือถ้าปั่นอ่ะก็คือมันจะปั่นไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวที่ยิงแรงกว่า ยิงแรงยิงไกลอ่ะคม แล้วก็ลูกโหม่งอ่ะผมให้ 9.5 นะครับ ความจริงอยากให้ 10 นะครับ แต่ว่าก็คือติดไว้นิดนึงเผื่อโหม่งไม่เข้าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบพลังแฝงมันก็คือการโหม่งอยู่แล้ว แล้วก็หาช่องอ่ะดีนะครับ ก็คือให้ 8 นะครับ ก็คือ หาช่องแบบ หาช่องโหม่ง หาช่องอะไรเงี้ย หาช่องทำเกมเนี่ยดีอยู่นะครับ แล้วก็ลูกพิสดารนะครับ ผมให้ 9 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ตีลังกายิงบ่อยมากนะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่แบบโหม่งแปลกๆหม่งกับหลังอะไรเงี้ย มีจังหวะโหม่งกับหลังเงี้ย บอลย้อนหลังโหม่งกับหลัง ใช้ skill หลบอะไรประมาณนี้นะครับ การใช้ skill นะครับผมให้ 8 นะครับ ความไวผมให้ 8 ความอึดผมให้อยู่ 8 นะครับ ความแข็งแกร่งผมให้ 9 แล้วก็เลี้ยงบอลนะครับผมให้ 8.5 นะครับ การใช้ skill ครับ ชิรูนะครับเป็นนักเตะระดับ 4 ดาว skill อาจจะไม่ได้แบบใช้ได้ครบทุกท่านะครับ แต่ว่าก็เป็นท่าหลักๆที่เราใช้นั่นแหละมันก็ใช้ได้นะครับ 4 ดาวเนี่ยกำลังดี ความไวให้ 8 เพราะว่า เป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้ไวมากแล้วก็ไม่ได้ช้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ความอึดผมให้ 8 เวลาเล่นนะครับ มันจะได้อยู่ประมาณนาทีที่ 70ถึง80 นะครับ มันก็จะหมดแล้ว แต่ว่าเราให้ยืนระยะจนถึง 90 นาทีก็ได้ เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว ท้ายเกมตัวเขาก็ช้าเหมือนกัน แล้วก็ความแข็งแกร่งผมให้ 9 พอมันไปกับความไวปุ๊บมันจะไปได้ ก็คือมันจะเบียดไหวแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลนะผมให้ 8.5 นะครับ เป็นตัวที่ ก็คือเลี้ยงบอลดีนะครับ เพราะว่า ตัวมันหนานะครับ มันจะเบียดแล้วมันก็ ค่อยๆเลาะได้นะครับ คือคนที่แบบ ใช้แบบปล่อย speed แล้ว ล็อกหลบอะไรเงี้ยพอได้นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆได้นะครับ ตัวเนี้ย น่าสนใจนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหากองหน้าแบบสายแบบเปิดมงนะครับ แล้วก็สามารถ เลี้ยงได้แล้วก็ทำเกมได้ไม่ได้แย่นะครับ ชิรูเนี่ยเหมาะเลยนะครับ แบบ ถ้าไม่ได้คิดอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าค่าพลังอยู่ที่ 102 นะครับ ก็คือไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ปกติชิรูแต่ละตัวจะมาแค่ 3 ดาว ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ 4 ดาวครับ มันจะใช้ skill ได้ด้วย เหมาะเลยนะครับ เท้าก็คือ 5 กับ 4 นะครับ แล้วก็ ความอืด7ขีดนะครับ ราคากำลังดีเลยตอนนี้อนาคตอาจจะขึ้น ตัวนี้นะครับ ลิงก์ในมันจะอยู่ประมาณ 12 นะครับ แล้วก็สนใจก็ซื้อมาเล่นดูนะครับ ไม่น่าเกลียดตัวนี้ ผมว่าโหดเลย ตอนนี้ถือว่าโหดเลย 9 เต็ม 10 เลยสำหรับผมนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าชอบแบบ full เชลซีตัวนี้ก็น่าเอาไป full นะครับ กองหน้าหากองหน้าอยู่ตัวนี้แทนได้ แล้วก็ full อาร์เซนอลอย่างเงี้ยตัวนี้ก็โอเคเคยอยู่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันอยู่ AC ครับ ผมมา full AC ผมเลยจับเขามาเล่น แล้วก็เอามารีวิวนะครับ คือชิลูเนี่ยจบสวยทุกสโมสรนะครับ เด็กสโมสรอาร์เซนอลเชลซีคงไม่เกลียดหรอก เล่นได้นะครับ เอามาสำรองก็ได้ ผมว่าลงมาอาจจะพลิกเกมได้ ท้ายเกมหม่งอย่างเงี้ย เปิดมงเปิดมงอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ